แมนเชสเตอร์ ซิตี้กำลังพิจารณาคว้าตัวมาร์ติน ซูบีเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซซีดาดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เพื่อทดแทนการขาดหายไปของโรดรี้ที่บาดเจ็บยาวจนจบฤดูกาล ซูบีเมนดี้วัย ยี่สิบห้า ปีเคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวเลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซซีดาดต่อไป อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้สนใจดึงตัวเขามาเสริมทัพโดยซูบิเมนดี้มีค่าฉีกสัญญาประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ เมื่อถูกถามถึงข่าวลือการย้ายทีมซูบิเมนดี้ได้ยืนยันว่าเขายังมีความสุขกับเรอัลโซซีดาดและต้องการพัฒนาต่อไปกับสโมสร การเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแมนซิตี้ในขณะนี้เนื่องจากการขาดหายไปของโรดรี้ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของทีมการคว้าตัวซูบิเมนดี้อาจช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางและช่วยทีมกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้